สบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะ FC มาหาสบายดีแม่โดย
จ้า
<laughs> เพิ่นมาหา <laughs>
มีมือ
เพิ่นให้อยู่เฮือนหลังนี่ก็แบบ <laughs> เฮือนเจ้าของเลยนะเดี๋ยวนี้
จัดไป
แม่นแบบกองเต็ม
มีมือ
เอ้า
โอ้ย
<laughs> สอนอีก
อีใบแม่เริ่มเลย
มาสบายดีนี่ลูก
มาสบายดีนะลูก
สบายดี
สบายดีจ้า
บ่ด้วยบ่น้ำ
เอาน้ำ
จ้า
สบายดีป้าลุง
สบายดีป้าลุงกันลูก
สบายดี
ไปลูก
ดู อ๋อแม่สิหอยมือนะปะมือปะไม่ว่า
นั่นเดี๋ยว
นั่นนั่นอีกแล้ว
เดี๋ยวก็ก้นหักอีกนะ
มาแม่ลูก
จะเล่นมักตะลุดไม่ใช่ <laughs> ไหลเข่าลงแบบตกนั่งอุ้ย
กินน้ำมากระทั่งมานั่น
แม่น
ทำมาได้ฟัง
มากระทันอันเอามาแต่เฮือนมาได้นี่นะ
ว่าอันนั้นพูดได้บ่ล่ะ
แม่น
เป็นยิ้มจุ
<laughs> สบายดีเด้อแม่น้องเปลว เปลี่ยนชุดกันเรียบร้อยแล้วสบายสบายดี
แก่ก่อนแม่
ฮะเอาเจ้าก็สิเปลี่ยนวะ <laughs> นึกว่าเจ้าสิบ่เปลี่ยน
เปลี่ยน
<laughs> ว่าเสื้อขาวเฮ็ดหยังมันก็ยาก แม่น
เสียบปะ อุ้ยสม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 
อืม
มือจะออกยังมื้อเช้าบ่
จักยังบ่ฮู้ทางผู้ชายเพิ่น ถ้าเพิ่นว่าจังใดกะว่าจังซั่นล่ะ <laughs> เฮาก็บ่ฮู้นำเพิ่น
ว่าสิพากันไปเที่ยวอยู่อันอุบลอยู่
แม่น
ไปเบิ่งสวนสัตว์อยู่อุบล
แม่นแบบว่าคล้ายๆแบบว่าเพิ่นสิออกจากนี่แล้วก็คือแบบไปนอนบ้านพักแล้วก็เลยใช่ไหม
ไปเบิ่งสวนสัตว์นั่นสวนอุบลใหญ่ตัว
บ่ก็บ่เคยเห็น
มียีราฟมีอูฐมีอันนี้มีหมด
อ๋อนี่น้องวิวอยากเบิ่ง
เอ้ยมี
ใช่ๆลูกๆมานี่มาถามยายนี่ไหม
ว่ายายบอกว่ามี
อีโปก็มีอีโปอีโปตัวใหญ่ๆนั่น
ฮะมาถามมึงยายเอาเดี๋ยวก็ตกลงอีกนะ
นกยุงก็มีแถวอุบลน่ะมีหมด
โอ้ย
ไม่เนี่ย
เดี๋ยวก็ก้นหักอีก
ยายพาไปเบิ่งยีราฟ
ยายยายสิพาไปเบิ่งยีราฟคอยาวนี่ไปบ่
ไปว่าไม่ไปเปลวว่า
อืม
เบลไปบ่เบล
มันมีเหมิดอยู่บนสวนใหญ่
ไปบ่
สีเกตก็มีแต่มันบ่สูงบน
ไปนำยกมือ
เฮ้ยเดี๋ยวก็หัวซักลงหันนะ มาไหมลูก เอาแม่บอกเลยเดี๋ยวว่าแม่อ้วนให้ได้นี่นะ
มาดูมา
เดี๋ยวเจ็บโตนะฮะ
มาเร็วเนี่ยไปเบิ่งยีราฟบ่เบิ่งยีราฟมันใหญ่บ่ ไปบ่
อุ้ยบ่งามเลยเห็ดไปสินะ ไปสอดไปสินะ
เช็ดไปสั่นลูกขอโทษก่อน
ขอโทษแม่
ขอโทษก่อนเดี๋ยวนี้
จะเห็ดใจไผจะขอโทษแม่
ขอโทษลูกหลานขอโทษ
ขอโทษ ขอโทษก่อน บ่ให้เมื่อเด้
แล้วกันไม่อ้วนไม่อ้วนยีราฟขอโทษ
เบิ่งในเพิ่นกินเกลือ
ขอโทษก่อน
แซ่บบ่
พี่มาพี่
แซ่บ
ใช้ขอโทษก่อนเจ้าเห็ดใจไผกินนี่
ขอโทษ
โนโน
นู่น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  บ่ไปถ่ายหมอลำไปเพิ่นเบิ่งแน่
ไปไปไปซะ
เออไปไล่อยู่พุ่น
ไปเบิ่งหมอลำหมอเริ่ม
แม่น
เพิ่นลองสดอยู่แล้วเนาะ
ลองสด
เออเพิ่นเสพสดอยู่ปะเฮ้ย
ไปเบิ่งไปไล่สดให้เพิ่นเบิ่งแน่
<laughs>
ยายก็สิออกไป
โดย
ไปเบิ่งหมอลำ
ไป
ไป
ตามหลังแม่น้องเสื้อออกก่อน ไป
ยายไปกันเด้อ เออ
ใช่แล้วสบายดียายก่อน
สบายดียายกันสบายดีค่ะ
สบายดี โดย เอา
มาต่อแต่แม่
อีแกให้นี่จุด
ของเพื่อนแม่
อะไรอะไร
ไปไว้
เอา ห่วย
เอาเต้นเอาเลย
วิววิว
ฮอนแอลฮอนแอล เสาเสาเสา จับเสารูด เอาไว้ซะ
ไม่ใช่เสานะเนี่ยหัวก้อย
เอาเหรอนึกว่ากกเสา
แม่ปูกันเนี่ยเหนียว ฝุ่นฝุ่นฝุ่นแม่ลูกสาวเจ้านะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว ไปไปเข้าไปหาเต้นไปเต้นอาหารไป
ติดขึ้นยาบ่ลูก
แข่งกันไป ไปหาเชียร์อาหารแข่งสาวไทยก่อน
แข่งเหรอ แข่ง เจ้าจะสู่ได้บ่
บ่ได้บ่ได้
เขาว่าจะสู่บ่ได้ดอก
เพราะว่าเพิ่นกินนั่นน่ะ
มีเบียร์บ่
บ่เรา
เต้นได้อยู่หาดีลาได้สิสู่เพิ่นได้บ่
เออ ลีลา
อืม
โน่บ่ได้เลย
เพิ่นเต้นแบบเป็นแต่เบิ่งนะ
เออ
เพิ่นได้แอลแพงกระแดกกระแดกอยู่
เอาเต้นเด้ เอาเต้นบ่เป็นแต่เบิ่งบ่
อืม
เต้นน่าเกลียดบ่ล่ะ
คือว่าจังซั่นน่ะ
แอลแข็งเฮาน่ะ
แข็งบ่
เนี่ยเฮ็ดแอลอ่อนอยู่อ่ะ
สิว
หายังแข็งอยู่
อ่ะมันบ่ฮอนเกิน ไปนั่งไป
ไป ไป ไปก่อนไป
ไป กินยังกระดกกระเดียแท้นี่
ถามเรื่องเข็ม
หืม
ไปก่อน
ไปไปไป ลูกข่อยบ่ได้เอาเกิบอีแตะมาเนาะโอ้ยใจ ไปไปไปเฮ้ย มาเจ้าจะกินบ่ตำหุ่งนี่ ไปกินตำหุ่ง โอ้บ่เสียงมาอีกเลย ตำหุ่งตำหุ่ง ถ้าบ่เสียงยังมาแล่นกินในครัวเนาะเจ้านี่ ตำหุ่ง
นี่ตำหูบอก นี่ตำเองเลยรสชาติแบบไหน
ตำเองเลยบ่
ปลาร้ายังหาเพิ่นอยู่นั่นล่ะ
เดี๋ยว
ตำเองก็ได้แบบนี้นะ
ใช่ เดี๋ยว เดี๋ยว แล้วอวยไปอวยมาเดี๋ยวเราเวียนหัวเลย เออ
น่าจะอร่อยนะ ชิมไหม
ชิมกันเนาะ
แม่ แซ่บปะ
จางหน่อยนึงมันเผ็ด
จาง ใส่น้ำปลาเนาะ
ใส่ปลาแดกก็ได้
ไปเด็ก เอาไหม
เนี่ยพอแล้ว
โอ้ยอย่ามันเค็ม
แซ่บแซ่บ เอาไปกินเด็กหน่อยนั่นนะ <laughs> กิน โอ้มึงหงเฮิมเนาะ งามอะไรมึงหงนี่
เออตัวนี้บักฮุงอันนี้เขายังดีด้วยเนี่ยแขกดำยังดีด้วย
จานจาน ขอจานเนี่ย
แซ่บแซ่บแซ่บ
ให้จะออกไปนอกพุ่นละ โอเค ได้มาแล้วบ่เสียงจะกินน้ำข่อยบ่
อ้าวมันยังอะนะ
ส้มตำ
ส้มตำเหรือคะ
ตำส้ม ไปแล้วเอ้า คือเกิดลูกข่อยแท้นี่ เอ้าคือเก่งนั่งอยู่นี่ ไปเบิ่งเสียงหมอลำก่อนพ่อแม่พี่น้อง กำลังแซวแซวอยู่เนาะ แต่ท่องก็ยังไม่ได้เห็นได้หมอลำนี่ มาฉากแป๊บ
เวลาที่เจอที่เธอส่งยิ้มมา โอ้ย เป็นดังโลกนี้สดใสขึ้นทันตา ในช่วงเวลาที่ต้องการใคร ใจสักคน ขอบคุณเครื่องดื่มนะครับผม
ป้าเจ้าสาว
เอามาอาบว่าไหนเมื่อไหร่อะ สู้ตายครับวันนี้ เพื่อนเจ้าสาววันนี้มารับผมเมื่อครับแต่ว่าท่านซีโมงครึ่งพี่น้องวันนี้มารับเมื่อนะครับ
แล้วพ่อเราไปนั่งใช่
อย่ามา อยากเดินเข้าไปบอกว่ารักเธอ เวลาที่เจอแค่เธอส่งยิ้มมาโอ้ย เป็นดังโลกนี้สดใสขึ้นทันตา ในช่วงเวลาที่ต้องการใคร หากจะมีใจก็บอกกันสักหน่อย อยากให้ฉันคอยเธออย่างนี้เลย นานนานสงสารรู้ไหมเอ่ยสุดยอดสุดยอด ยิ่งเธอทำเฉยฉันนี่จะบ้าตาย อยากจะกลับไปบอกว่ารักเธอ เวลาที่เจอที่เธอส่งยิ้มมา ของเธอ มันจากโลกนี้สดใสขึ้นทันตา ในช่วงเวลาที่ต้องการใคร หัวใจสักคน พิเศษวัยรุ่นอีสานใต้สนุกผลงานเพลงนะครับผม วันวัยรุ่นกับโมเจียมันนึกเขียนรอมันมาลงไปยานามันเลือกไอ้มันมันนะครับผมพิเศษในผลงานเพลงด้วยนะครับ กับเด็กขึ้นเจ็ดรูซีไม่รู้ก็ไรสมัยสองไงเป็นมอเตอร์ไซค์ที่รุ่นเต็มเนียเวียนต้องจูเวียนต้องเจียกับตัวเด็กเนียดอนเลียตาใส่โคนกับยูยังมันคือจีทาเป็นตัวเพื่อสราตามสราทางเรายุคโจปัญญาสำเร็จดูสำเร็จเขายังบอกกับบอกกาวหัวมันนึกหัวมันเลียใจต้องแน่นละเจ็บนึกสั่นดินพวกยาเสพติดแล้วก็คือทาเจียคนไม่ตามจันเรียนโตเดินกันเดียระวังอ้อยเจียหรือตั้งใส่ตามต่อส่งวิงวอนเราไปรุ่นนุ่มสาวให้ชอบดมกาวมวยเล่นตัวจอมวยเล่นกีฬาหรือพัฒนากันน้องสนอไปเรียนความสอนหรือต้องใส่ ใส่คนทักอยู่แล้วไม่เคยจีทาเป็นโตเพื่อสราตามสราทางเรายกโจทย์ปัญญาแสดงรู้จะเรียกเขาเป็นตัวกระบอกกาวหัวมันคงเนียใจต้องแน่นและเจ็บนึกสักนิดบอกยาเสพติดแล้วก็คือทาเจียวันไม่ตามจามเรียนโตเดือดเนียระวังรอยเจียหรือตั้งใส่คำต่อส่งวิงวอนเราให้รุ่นสาวให้ชอบดมกาวมวยเลงตัวจอมเลงกีฬาหรือพัฒนาก็น้องสนอไอเนี่ยความสอนและต้นประกอบใส่ รอบใจนี่ใจสินนะรอบนี้ครับผมกลับมาได้ตลอดไอ้สิกอดแบบไม่ถามสักความ แล้วฟังเรากันต่อสักหน่อยนะฮะ กลับมาได้ตลอดไอ้สิกอดแบบไม่ถาม เฝ้าส่องเฟซบุ๊กส่องไอจีถึงทุกคำเช้า ติดตามข่าวคราวเพราะยังทำใจบ่ไหว หลังจากที่น้องเลือกเขาคำว่าแฟนเก่าเลยตกอยู่กับอายก็ได้ชื่อออกจากห้องหัวใจ แต่อายยังคอยห่วงหา สร้างหยดน้ำตาเมื่อได้เห็นข้อความเงาเงา คือแชทผู้สาวบอกมาโดนเขาทำร้ายมา เจ้าถามว่าเป็นจังได้ หากเจ้าขอหัวคืนมา เฝ้าตอบแบบบ่คิดเลยว่า ก็มาออกแขนดังวันคนไทย กลับมาได้ตลอดอายสิกอดกะบ่ถามสิบ่สอยังจะทำว่าเขาทำให้เจ็บแบบใด ได้กลับมาได้ไอ้พร้อมกอดเธอ จำคำอายเด้อหากวันไหนเธอเสียใจหากเขาทำให้ช้ำเมื่อใด กลับมาได้อายทาเสมอ บ่ต้องเกินอายอ้อมกอดอายมีไว้เพื่อเธอหากเจ็บให้กลับมาเจออายยังรอเธอเด้อลา เธอสวยเกินต้านแต่ว่าเธอกินเหล้าเป็นตาญาติเกินไปอันนี้ก็ไม่เอานะเนี่ย บ่ได้ยอบอกจากใจ ว่ามักหลายและถือใจแต่เจ้าหลงคารมเขาแล้วจนเบาแพ้ทางสาวเขาโอ้ยมักเจ้าอีหลี เมื่อเธอเลอหัวใจละเมอเธอไม่เนียนมองมาหลอกให้รักแล้วก็ไม่รับรองเล่นเชิงให้ร้องรุ่นน้องใจละลาย มาหลอกให้รักแล้วก็ไม่รับรองเล่นเชิงให้ร้อง รุ่นน้องใจละลาย ขอบคุณหลายๆครับขอบคุณครับขอบคุณนะครับเดี๋ยวขออนุญาตพักโซมีแฮงสักก่อนนะฮะ โอ้ทั้งห่านนี่มือแต่เดียวเลยเนาะอันขอโดดโปงอีกจัก10 โลนะครับหางเครื่องมวนแห้งตอนนี้ <laughs> ฮะยังไงน้องนั่งเดนเซอร์เฮาไปซ้อมมีแห้งกันจักหน่อยเนาะเดี๋ยวต้องเพลงสาๆนั่งกันจักหน่อยนะครับ วิ่งเบ้า โอ้วิ่งเบ้าย่างอีก
ฮะ
เบ้าทะลุเลยแดดเนี่ย
เอาลูก
พิเศษหนึ่งของงานเพลงสาในรอบนี้ครับสมีมีแห้งน้ำกันจักหน่อยนะครับพิเศษนมรอสาวสวยขออนุญาตทีมงานเจ้าภาพด้วยกันนะครับจัดให้ตามคำสั่งจ้องด้านหน้าเวทีบอกคนสวดจังอายมันเอาเหล่ายาป้าปิ่งเป็นไงนะครับพิเศษในรอบนี้นะครับ
เอาน้องเต้นแม่น้องเชิญ คู่มันอันน้องเคยมาเต้น
เดี๋ยวจะมาบอกครับตรงมุกขวัญใจนะครับวันนี้ที่ตัวนะครับ
แต่คู่มาน้องเคยมาเต้น
เมื่อยครับ
เจ๊ชมแต่คู่มาน้องเคยมาเต้น
สงได้กินเขาขัวหัวหอมลมพัดตองหลอกมาแต่ใส จากผู้ใดเอาบุญหรือว่าสิเป็น งานแต่ง สองสิมีก้อยซีนซอยจูเหล่าขาวน้อยยามแลงมันคือสิ่งมีแห่งขันใดจากโบ สาวหนึ่ง มาแล้วเพลงเย็นดีเฮา ยางลัดถุงมาหากันฝากหน้าไฟ คุณละเด้อ แม้นงานแต่งคุณเลอเกินว่างานบุญแจกเขา เมืองคักพักวันนาบัดใดคือเป็น ผู้สาวเฮา เขาบ่ได้เสิร์เฮาเป็นหยังคือหน้า ด้านมา โอ้ ลี่ให้อยู่ข้างหลังหัวเฮือนผู้เฒ่าก็เอิ้นขวัญ เปิดเพลงเสียงดังจนเจอเป็นตามมวนหายเป็นอย่างเอาคือห้องไห้เจ็บเป็นตาได้ ขอบคุณครับ บักคนสัวจังอายมันเอาเรายาปาปิงเป็นใหญ่มันบอกกับไผ แน่แต่ไฟเราหาเส้นเราบักคนสัวจังอายผู้ใดจึงตาบ่ทั่ว ยกมือกีตาเอาเราเส้นเขาไว้ บ่ชันใจ พิเศษมากเลยในช่วงนี้นะครับผมต่อกับศิลปินสาวประจำทีมงานนะฮะ บอกคนสัวจังอาย เอากันก่อน มันบ่เหมาะกับไผ เคยแน่แต่ไปลอหา เส้นเราปักคนสัวจังอายผู้ใดเชื่อตาบ่ทวง มาเราก็เป็นขี้ข้าเขาเราเส้นเขาไว้ บ่ทันใจ บักคนสัวจังอายมันเอาเราอยากมากินเป็นใหญ่มันบ่เหมาะกับไผ เคยแน่แต่ไปลอหาเส้นเราปักคนสัวจังอายผู้ใดถือตาบ่ทวง ก็เป็นขี้ข้าเขาเอาเส้นเขาไว้ บ่ทันใจ มาได้มาได้